ตอนนี้เราจะไป
อะไรเซอร์ไพรส์
ให้แวะร้านหนองแคนเฟอร์นิเจอร์ด่วนนะครับ
แวะร้านอะไรนะครับ
หนองแคนเฟอร์นิเจอร์
ไม่รู้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของใครนะครับผมเราติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้พี่เสือก็เพิ่งมา
ของมาใส่รถผมเลย
นะผมนะพี่เสือมากัปตันก็มาพอดีเลยนะครับผมวันนี้
พอแวะปุ๊บ
คุณตามผมมาทำไม
ไม่รู้
มีเซอร์ไพรส์
อ้าว
มีเซอร์ไพรส์
ไปฉี่
เอาเหรอ
เอาแล้ว
ตันหลอก
โอ้ย
ไม่กัปตันบอกให้ตามมา
ตามมาดูผมไปฉี่นะ
ไม่ใช่
ออกมาแม่ต๋อมก็เลยโทรไปว่าให้แวะร้านหนองแคนเฟอร์นิเจอร์
น้องแคนเฟอร์นิเจอร์
แวะปุ๊บเขาก็ยกของขึ้นรถ
เดี๋ยว stop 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 ผมไปฉี่ก่อน
ไปได้เลยไปได้เลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไร
คืออะไร
แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวน่าจะรู้แล้วแหละนะ
เจ้าตัว นี่บอก
ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเขาอาจจะประสานงานกับเจ้าตัวแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดเผยว่าเป็นของใคร
ครับ
แล้วมาดูเฉยๆใช่ไหม
เฉยๆนะคะให้เจ้าของเขายกไปเลยครับ
เขายกไปได้เลย
อยู่ในรถบอก
โอ้รถนี่
อ้าวอยู่ในรถกัปตันเหรอ
รถเหรอ
เปิดแล้ว
เต็มรถพอดีเลย
เต็มรถกัปตันพอดีเลย
โอ้ของใคร
เต็มรถเลยนะฮะ
โอ้โห
เกือบเอามาไม่หมดนะฮะเมื่อเช้า
โอ้อันนี้นะ
ยอมรับมาเป็นของใครบ้าง
สีทาบ้านเหรอ
คนแรกของใครครับ
อ้าวของใครบ้าง
ได้แล้ว
พาไป
อ้าวของเสือพาไป
ของใคร
ของเสือพาไป
เฮ้ย
สมอนทำไมรู้จักไว้แท้
แม่ดา
เอ้าไหนแม่ดา
แล้วแม่ดาอยู่ไหนล่ะ
ยายบอกไว้แล้ว
อะไรนี่
ไปไหนนะคะ
สงสัยแม่ดาไปหาเห็ดอยู่นะ
เฉลยเฉลยเฉลยเลยเลือกเลย
พี่เสือพี่เสือเอาสีไปทาบ้านเนี่ยเป็นสีเทานะ
ฮะ
นี่สีทาบ้านสีเทา
สีเทา
ไปทาบ้านนะ
เอาไปทาบ้าน
เดี๋ยวเราเอาลงไม้หมดเลยดีกว่า
เอาลงมา
หมดเลย
เอาลงมาก่อน
มาผมถือกล้องให้พี่เสือเพราะพี่เสือเป็นเจ้าของ
เอาเสือต้องเอาอันนี้เนี่ย
ไม่ต้องเปิดท้ายก็ได้พี่ยกออกมาเลย
ยกเอาเลย
ไม่ต้องเปิดท้าย
ใช่ยกมาเลย มันมีของเยอะอยู่ในรถผม
มีของส่วนตัวเยอะด้วย
ใช่ มันจะมีขนาด5ฟุตกับ6ฟุตนะครับ เพราะว่าตอนแรกจะเอา5ฟุตแต่ว่ามันมีอันเดียว
ใหญ่มาก
อันนี้6ฟุต
อันนี้6ฟุตครับจะยาวกว่า
ใหญ่มากใหญ่มาก
ฟุตนะฮะ
FC ซื้อไพรคาท้ายรถเลยนะฮะ
อันนี้
เซอร์ไพรส์คาท้ายรถเลย
ลุงตุ้มตามจับไว้ก่อน
เอาให้เลือกเอา
จ้า5 ฟุตกับ6 ฟุต เสือจะเอา5 ฟุต
เสือเอาลายเสือไหม
บ่
เสือเอาลายเสือไหม
อันนี้เหรอ
อันไหนลาย
นั่นไงลายเสือ
นี่ลายเสือ
ลายเสือน่ะ
ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละลายเสือ
ลายแมว
แมว
ลายแมว
แมวกับเสือคล้ายกัน
แต่ถ้าเอาใหญ่ก็เอาเข้ารถยากบอกหรือยังไงก็ให้คิดเอา
อันนี้5 ฟุตเนาะ
เอาลงไม้หมดเลยแล้วก็จะมีหมอน2ใบ มุ้ง2ผืน แล้วก็พัดลม1ตัว
โอ้
โอ้ผมนึกว่าสีทาบ้านเนาะเห็นเป็นสีเทา
ครับผม เกือบใส่ไม่หมดเมื่อเช้า
เกือบใส่ไม่หมดเนาะ
ครับ
เต็มรถ
เดี๋ยวเราขนลงมาก่อนเดี๋ยวจะช่วยกันถือไป
อย่าหยิบกางเกง
ไปบ้านแม่
อย่าหยิบกางเกงลิงมาเด้อ
เอาไม่มีครับ
หมอน
คนละหนึ่งใบ
หมอนคนละหนึ่งใบนะคะ
ถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึง
มุ้งก็ลงมาด้วยสองอันอ่ะ
นี่ FC
มุ้งด้วยค่ะ
หมอนสอง
หมอนสอง
แล้ว
มุ้งสอง
มุ้งเหรอ
มุ้งสองครับ
ไม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีกางเกงไหนเนาะ
มุ้งสองผืน
มุ้งสอง
เขาเรียกเป็นผืนหรือเปล่าไม่รู้ โอเคแค่นี้ครับ
สีม่วงสีฟ้า
มีไหมครับ
หมดแล้วครับ ปิดฝาท้ายผมด้วย
ไม่มีแล้วนะฮะ
ครับ
ที่เหลือเป็นของกัปตันนะครับเดี๋ยวเกินนะครับ
นี่ฮะไปเดี๋ยวช่วยกันถือไป
อันนี้เอาของใคร
อ่ะพูดขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้คือของพี่เสือกับใครนะ
แม่ดา
กับแม่ดานะครับ ก็ทุกอย่างมีอย่างละสองหมดเลยนะครับ ก็นะกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะสำหรับการช่วยให้การสนับสนุนนะยูทูบเบอร์สายลุงพลนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรก็แล้วแต่เนาะนะฮะเราก็ที่ได้รับเราดีใจเสมอนะฮะเราถือว่าเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของท่านนะฮะที่เผื่อแผ่มายังพวกเรานะครับ ขอให้ท่านจงนะครับนะได้รับคืนเป็นร้อยเท่าพันทวีนะสุขภาพแข็งแรงนะโชคดีมีความสุขในทุกๆ อย่างที่ท่านปรารถนานะแล้วก็ขอให้
เอาแล้ว
ของเยอะจนล้นมือ
ล้นมือ
ของเยอะครับของเยอะถือไว้ด้วยก็ได้
แล้วก็ขอให้กำลังใจพวกเรานะฮะตลอดไปนะฮะอย่างนี้นานๆนะครับผมเนาะแล้วก็ขอบคุณ
กัปตันด้วยที่ขนมา
กัปตันที่นะอุตส่าห์เป็นนะฮะตัวแทนขนมานะฮะจากที่ร้านเลยเนาะนะฮะ
ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ500ครับค่าน้ำมัน ครับผมพูดเล่นครับพูดเล่น
เสือนี่แล้ว
ครับอ่ะปิดฝาท้ายผมด้วย
เดี๋ยวแบกเขาจะแบกไปให้แม่ดาเซอร์ไพรส์หน้าบ้าน
โอเค ไปเดี๋ยวแบกไปเซอร์ไพรส์แม่ดาหน้าด้านหน้าอีกทีนึง
งงเสือแบกคนเดียว
ครับผมก็จะมีของพี่เสือกับของแม่ดาครับแม่
เอาอันไหนล่ะสรุปแล้วเอาอันไหนเหลืองหรือเอาลาย
ดูไปแล้วเสือน่าจะเอาเหลือง
เอาเหลืองนะคะ
อันนี้มันเป็นลายคิตตี้
เพราะว่าพี่เสือ
เป็นผู้หญิง
พี่เสือแกมีคู่ครับ มีคู่ต้องเอา6 ฟุต
นะ
มีคู่ต้องเอา6 ฟุต
ยังไม่มี
อ๋อยังไม่มี
อาจจะเผื่อไว้ก่อน
ครับแม่ดานอนคนเดียวเอา5 ฟุต
ได้ไหมคือหมอน
ไหวไหมไหวไหมผมถือกล้องให้พี่เสืออยู่นะครับ FC
เสือพาไปกับแม่ดานะคะ
ได้ที่นอนเนาะ
นะก็เป็น FC ใจดีนะครับนะ ก็ซื้อของให้เนาะผมก็เลยเป็นทางผ่านพอดีนะก็เลยแวะนะฮะแวะรับของมาให้ด้วยเลยนะครับ ก็ด้วยความยินดีนะ ถ้าอะไรที่เราพอก็น่าจะของพี่เสือเหมือนกันครับ
พี่เสือ
ไป
ผมนึกว่าสีทาบ้านนั้นเป็นสีเทา
อ๋อ
ใช่เนาะ
อะไรที่เราพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับ FC เป็นทางผ่านเราก็แวะเอาใส่รถมาให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
ที่มีใจเมตตา
ก็ เป็นน่าจะเป็นคนเดียวกันแหละที่ซื้อของซื้ออะไรให้พวกเราเนาะ ซึ่งท่านก็ช่วยเหลือหลาย ๆ คนนะครับนะ
ให้ปิดซะก่อนเลย
ไม่เป็นไรครับ
เลย
เนาะ
ครับ ซึ่งท่านก็ช่วยหลาย ๆ คนนะครับนะผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ แต่ท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ แต่ว่าพวกเราทุกคนก็รู้จักท่านกันดีนะก็ต้องขอบพระคุณมาก ๆ เลย นู่นนะขนข้ามกันไปแล้ว ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อวานนะครับ รู้สึกว่าเมื่อวานจะมา2ชุดนะ เมื่อวานมาแล้ว2ชุด นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาเพิ่มอีก2ชุดก็เป็น4ชุดเนาะรวมจากเมื่อวาน นะครับ FC นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ เพราะว่าพี่เสือก็เพิ่งกลับมาถึงไม่ถึง 10 นาทีเนาะ ผมก็เรียกเข้าไปรับของทันที นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เสือ และก็แม่ดาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ FC คลิปนี้ขอฝาก
กัปตันที่ถือกล้องให้ด้วยนะครับผม
ไม่มีที่นอนนอนในรถนอนในอะไรก็เลยจัดไป
ก็จะได้เอาไปใช้ที่
ใช้ที่นั่นแหละ
บ้านที่บ้านเช่า
ผมลองดูแล้วนะ
ครับ
มันไม่มีที่จะอยู่เลยนะถ้ายัดเข้าไปในรถเก๋งนะ เจ้าจะไปได้แค่คนเดียวเลยนะ
ไปรถพี่เสือเหรอ
ใช่
รถใครรถเรานี่แหละตี
ทำอะไรกันอธิบายหน่อยสักคนหนึ่ง
จะไปบ้านใหม่ค่ะบ้านเช่าที่ ว่า นาที่บ้านใหม่ปฏิ
6 ฟุตนะคะ
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ คนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดเอาไปบ้านเช่าที่คน อยู่ที่นู่น
อยู่ใกล้ๆที่นาลุง
ใกล้ๆที่นาลุง
เขาจะมาอยู่นี่กันแล้วนะ
ฮะ
จะไปอยู่นู่น
เอ๊ะ
อะไรเนี่ย
ยายกำลังจะขนของไป
เขาจะมาอยู่
อะไรเสือนี้
เอ๊ะยังไงดี
กล่องอะไรนี่
โอะไรกันเขาจะมา
โอ้เหรอ ก็มีพัดลมมีที่นอนมีหมอน
ก็ต้องรบกวนนายโพธิแหละช่วยขน
ช่วยโอ้รถสภาพรถ
พัดลมก็มีหนึ่งแล้วก็ที่นอนหมอนผ้าห่ม แล้วก็มีมุ้งด้วยนะคะก็เป็น
ครับผม
ชุด
หนึ่งชุดนะฮะ
จ้ะก็ยุงก็จะไม่กัด
ของพี่เสือครับ
อันนั้นของแม่ดา
ของแม่ดา
พี่เสือ อันนี้เขาให้นอน4 คน ไม่ได้ให้นอนคนเดียว
ไม่ผู้ใหญ่ใจะดีเผื่อไว้
เผื่อไว้
เผื่อไว้
มีคู่
ก็อาจจะอยู่กับลุงพลไปสัก10 ปีก็อาจจะมีคู่ก็ได้นะครับ
ยังไม่มีคู่อีกเหรอตอนนี้
ยังครับผม
นะฮะ
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
แล้วจะเอาไปวันไหนนี่
ก็รอนายโพธิขนไปให้ไง
ไปพร้อมนายโพธินี่แหละ
นายโพนี่แหละ
ใส่หลังคารถไป
เออ
ใส่ไอเนี่ยไอตัวแบบไอเนี่ย
มารถลุงจิมมี่
เออนั่นแหละเนาะได้อยู่เพราะว่ามันกันน้ำได้อยู่นี่ฝนตกมาก็ไม่เป็นไรนี่
โอเค
ของยายด้วยนะ